สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้อัยยาจะมาทำอะไร วันนี้อัยยาจะมา
เป็น
รีวิวอะไร
รีวิวอะไรอ่ะจำไม่ได้
<laughs> รีวิวเยลลี่ราเมง
ใช่
อืมไหนอัยยาเคาะก่อน <laughs>
ค่ะ
ไหนอัยยาแกะแล้ว
เดี๋ยวแกะ นี่อันนี้เป็นส้อมนะเดี๋ยวจะกางให้ดู
นี่
นี่
เหมือนส้อมกินอันนี้เลยกินกินมาม่า
มีการอย่างนี้ ส้อมเอาไว้กิน นี่คือผักนะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือเส้น
ใช่
นี่คือเส้น
และอันนี้ก็คือเป็นอะไร
อันนี้คือ อันนี้คือเนื้อ
ใช่เนื้อ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นซอส อันนี้เป็นซอส
ซอสอะไรอ่ะ
ซอส mango ซอสมะม่วง
อ๋อ นี่อ่ะนี่คืออะไร
นี่เม็ดเม็ดป๊อปแปะ
ป๊อปแปะไม่ป๊อปแปะป๊อปแปะ
<laughs>
อันนี้เป็นไข่ดาวอันสุดท้ายเลย
อันนี้เป็นไข่ดาว
อันนี้เป็นผักนะ ก็คือขนมป๊อปแปะ
อืม อืมฮึ
อันเป็นถ้วยราเมงเนาะ อืมไอ้
อย่างแรกเลย
นี่ ฮะ ไปขอดูหน่อย
ต้องแกะเส้น
ฮะ
แกะเส้นก่อน
ก็คือตอนนี้อยากกินราเมงก็เลยเอา
อืม อัยยาเท
เทหมดเลยนะ
อืม ค่อยๆนะ
โหกลิ่นลอยเลย
อืม อย่าบีบอย่างนั้นสิ
เส้นจะเละเหรอ
ใช่ ต้องค่อยๆทำ อืม ได้แล้ว
โอ้
หอมไหม
กลิ่นหอมมากดมดู โต๊ะเต็มไปด้วยกลิ่นแมงเกอ
กลิ่น mango ต่อไปอยากใส่อะไรก่อน
หรือว่าเห็นเขาใส่ผักก่อนก็จะแกะใส่ผักนี้
อ่าได้ใส่ให้
ขอใส่เองได้ไหม
อืม อืม
อุ้ยผัก
นะคะแล้วต่อ
เดี๋ยวเราต้องคนๆหน่อยหน่อย แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เนื้อ
เนื้อเราว่าหนูว่าใส่เนื้อก่อนดีกว่า เพราะว่าหนูชอบเนื้อที่สุด
ชอบเนื้อที่สุด
ถ้าเป็นเนื้อเยลลี่หนูชอบที่สุด ถ้าเป็นเนื้อจริงไม่ชอบที่สุด
ทำไมถึงไม่ชอบกินเนื้อ
เออ มันคือแบบทอดแล้วว่ามันไม่อร่อย มันต้องกินไงแต่มันบีบไม่ออกและ
จะใส่อะไรต่อไป มีไข่ดาวกับมีซอส
หนูว่าต้องใส่ไข่ดาวก่อน เพราะว่าเห็นเขาใส่ไข่ดาวกันก่อน แล้วไข่ดาวต้องค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
อืมเอายาเท
ตามมา น้องน้องไม่เละ
อืมไม่เละ
ไม่อยากคนดี อยากกินหอยหนึ่ง
อืม ซอสอันสุดท้าย
แล้วอันสุดท้ายไม่ใช่อันสุดท้ายปะแปะแปะ
อันรองสุดท้ายปอแปะคืออันสุดท้าย
ให้หนูเทเหรอ
ใช่
โอ้ ซอสเยอะมาก
หมดแล้ว
กันเดี๋ยวมาดูกันกินกัน
อันสุดท้าย
ไอ้ด้านหนูเทเองได้ไหมเทหมดเลยนะจะได้ปอแปะปอแปะ ขอเท
อืม
อุ๊ยมันเป็นเปลือกเปลือก ก็เสียงฟินไหม ฟินมาก
เสียงฟินมาก รสชาติเป็นไง อืม ฟังเสียง โอ้โห ให้ฟังเสียง
มากินกันเลย อืม
เป็นไง
อืม
<laughs> อร่อยไหมเราอธิบายรสชาติสิ
อร่อย
ว่าเป็นยังไง
แล้วเรารีวิวมันด้วย
รีวิวอะไรเธอสนุกดีแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ก้านใส
อืมคือแบบเส้นไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
<laughs> เดี๋ยวรถเสียงป๊อปไปไหนไอ้ยากินไข่ดาวโชว์สิ
ได้ได้ ไข่ดาวหนูอยากกินอันหลังอ่ะ
คุณแม่มายัง เอามาแล้วเหรอครับ
โทรหาพี่เก่ง
เราต้องหาพี่แกงอยู่โอ้ยทำไมคุณ
ไปเล่นไพ่แล้วเร็วเธอจะจะ เร็ว
เป็นไรอ่ะ
ที่เธอทำกับมือเป็นสิบวัน
จ้า
เร็ว
กินไข่ดาวโชว์หน่อย
ก็ล็อกเกตตรงนี้ด้วย
กินไข่ดาวโชว์หน่อย
เราอยากกินตอนหลังอ่ะใช่ไหม
เธอรู้ไหม
อืม
รสชาติเป็นยังไงคะ เยี่ยมไหม มันเป็นยังไงรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ โอ้น่ากินมากไหนไหนไหนเอาโชว์ดิเอาโชว์ดิ เอาโชว์ดิเป็นยังไง
โชว์แล้ว
โอ้โหเสียงเสียง โอ้ร้อนร้อนเลย อ่ะอ่ะ อายาอ้ำดิ แม่ไม่กินค่ะแม่ไม่กินอัยยากินเลยค่ะ
ไม่ได้ตังเรายังไม่พอเลยต้องซื้อ quest อย่างเดียว ไปเถอะ
อืมเจ้านี้อร่อยอยู่นะ
ที่ทำมะพร้าวเยอะ
อร่อยมาก แม่ป้าวุ้นมะพร้าวอร่อยมาก
เออเอาดิ
ไอ้เนี่ยอ่ะกิน
อืมมีขนด้วยอ่ะ
คุณอะไร เออน้องน้องน้องซักบอบอน้องซักมันเฮียแม่หยิบขึ้น
ไม่กินหรอก
แม่นี่เป็นคนหยิบขึ้นเอง น้องซักแล้วมันอาดขาดกัน
ได้ซดกินแล้วอร่อยมาก แต่เพิ่งปิดนะกินให้หมดก่อน
ฉันชอบเวลามันรับเร็วมากดูดิ จากหนึ่งไปสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหก
อืมตัวนี้เหลือนิดเดียวอัยยากินไปเยอะมาก
ใช่ เพราะว่าเราซดซุปไปด้วย
เด็กๆตาละสี่สิบบาท
อืม นี่ไม่ออน
หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งปิดดิ
ไหนยาโชว์เส้นซีโซ
ไอ้ยายโทรศัพท์แม่อยู่ไหน
ถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
เอ้า ทำไมเธอรู้งานจัง
เห็นไหม ไม่ต้องก้มทางนี้
มาเอาไปบ้าง
ไปปิดไปให้แม่อ้อนก่อนไหมแม่อ้อนจะไปแล้ว ให้โทรศัพท์แม่อ้อนก่อน
อืมจะกินก่อน
เอาไปส่งฉันเลย